Happy birthday, Happy birthday to you.
โอ้ย กำลังหาเลย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
โอเค
ขอมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอเยอะด้วย อุ้ย
แกล้งกันปะเนี่ย อุ้ยก้อย มันไม่เอาได้อ่ะ เย
เตรียมครับ
้
ขอบคุณมากนะขอบคุณครับก็ว่าอยู่หายไปไหน
มันมาอีกแล้วนี่รัฐ <laughs> ออกได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ ก็ไม่ใช่ขอบคุณทุกคนทำไมเอาไม่ ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทำไมถึงยกมือไหว้ขอบคุณแฟนคลับก่อนที่ทำให้เราได้เจอกันครับแล้วขอบคุณเค้ก แมนยูด้วยอันนี้คือชอบ ร้อน ร้อนนะ
ไม่ร้อน
แมนยูครับนี่ ชอบมาก เป็นอะไรที่ถูกใจมากเลยอันนี้แล้วก็ ไม่ก็คือกลับมาไง เขียนว่า
Happy birthday ปาปี
นี่ใช่ครับ
ซัน
ครับขอบคุณมากนะขอบคุณเลยเป็นเค้กก้อนแรกเลยเที่ยงคืนนิดๆแต่เขาส่งข้อความไปยาวมากทุกคน นะครับตอนแรกว่าจะไปซื้อไอ้นี่ ที่จัด backdrop ใช่ป่ะ แต่ทางแฟนคลับบอกว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
กลับมาสุดยอดขอบคุณครับ
อ่ะแม่ อันนี้ของขวัญนะ
ทำไมอ่ะ อุ้ยโทรศัพท์เหรอ จริงปะเนี่ย
เครื่องแฝดเหมือนกันกับของเขาเลย
โอ้โห แม่ โอ้แล้ววันเกิดผม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เอาไว้ทำงานเอาไว้ทำงานครับ ขอบคุณครับ วางแผนน้องก้อยเหรอ ไปซื้อมาตอนไหนอะ
ก็ไปดูให้วันเนี้ยบอกว่าเหมือนกันของแพร
วันนี้เหรอ อะไรนัดกันไปปะ ที่ไปก่อนใช่ปะ
ก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ ไปกินเค้กดีกว่าอ่ะ